สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafanค่ะพบกันอีกแล้ว มากับคลิปนี้ก็คลิปประจำเหือนค่ะ มาอันดื่มกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan หรือว่าภาษาย้อบ้านเอ้ยเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ะเด้อมากินกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันมื้อนี้บ่ได้อยู่นำสวนหลังบ้านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยู่อันอยู่นำเนอเหียนค่ะ นำเนอเหียนเพราะว่าข้างนอกมันฝนตก <laughs> มาค่ะเบิ่ง ฝนตกเบิ่งอากาศมืดครึ้มเนี่ยค่ะ ฝนตกลินมืดมือเลยในมื้อนี้ ทีแรกเอ้ยก็นึกว่าเพิ่นสิอันมีแดดออก แดดบ่มาค่ะแดดบ่มาก็อยู่ข้างในบ้านเนาะค่ะเนาะมา เอ้ยนภาฮูบกาแฟดำกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ หูบหมดสามเทื่อจะบอกเลยว่าฮ่า มีแฮงมีแฮงค่ะ หอมปากนุ่มปาก วันนี้ก็ค่อยๆจิบไปเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆจิบกาแฟดำไปอันฟังเสียงตกอันฝนตกเสืออัน กระจกอยู่หลังคาเฮียนเอ้ยนี่ดังป๊อแปะป๊อแปะอยู่ ก็คือบรรยากาศอีกแบบนึงนะคะ เมื่อวานนี้ก็อันฝนก็ตกอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอากาศดีเพราะว่ามีแดดออกนิดๆหน่อยๆเนาะมันก็เลยเป็นอากาศสดชื่น เมื่อนี้พันฝนตกเมิดมื้อ แต่ว่าบ่ได้มีลมค่ะลมบ่มีลมเป็น โทษจ้ะเป็นอากาศนิ่งๆเป็นอากาศนิ่งๆแต่ว่าฝนลงเสียแล้วเป็นอากาศครึ้มๆนะคะ อยากเอาพันธะอันลงอันแบบปุ๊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 บสิเออสิถ่ายลงคลิปไปเบิ่งค่ะก็เบิ่งอัน บรรยากาศแปลกดีนะคะถ้าฝนตกแห้งๆนี่ก็ได้ <laughs> ก็ผ่อนคลายว่าเพราะเสียงมันเสียงอันฝนกระทบกับอันหลังคาหรือกระทบกับอันก้อนอันหินก้อนดินนี่ก็ดังปุ๊บปะปุ๊บปะสิค่ะเอ้ยเพิ่นชอบเบิ่งแบบนั้นค่ะเพราะว่าเบิ่งแล้วมัน ผ่อนคลายดีเอ้ยว่ามันเป็นธรรมชาติ ก็ชอบเผอชอบมันเนาะค่ะเนาะก็บ่ติแล้วเนาะ ชอบเผอชอบมันลางลางคนก็เบิ่งเอ้ยเว้าก็โอ้จักเว้าจักเหล่าเว้าแต่เลิกไอ้ตุ๊กตานี่เพิ่นว่าหั่น เอ้ยเห็นเว้าให้ฟังว่าที่ว่าสังเกตเบิ่งว่าจักเหล่าเว้าแต่เหลอนี่เว้าแต่เหลอไล่บังไม้บ่เพิ่นว่า อันลางคนว่าเออเราเพิ่นเว้าอัน เราเว้าฝนฝนตกลงม่วนเสียงอันตกอัน อันหยวดหยาดฝนอันกับอันหินกับอันหลังคาม่วนเป็นดนตรีเนาะค่ะเนาะมันก็มันเบิ่งกันละอัน ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็เบิ่งกันหลายอันความคิดเนาะ ก็คนทำกันเอ้ยตุ๊กตาที่ว่าณจุดนี้อัดคลิปกินกาแฟก็มีความคิดอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราอยาก อยากเว้าอยากคุยกับพ่อพี่พ่อแม่พี่น้องแม่นบ่มันได้ผ่อนคลายนะคะที่เอ้ยที่เอ้ยอันมาเอ็ดคลิปอันกินกาแฟดำกับเอ้ยตุ๊กตาพาฝันนี่ก็มีความสุขค่ะเอ้ยตุ๊กตาก็ มีความสุขที่ว่าได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเอ้ยนำ เบิ่งเอ้ยนำก็ลางเทื่อก็ มีหมดบ่ค่ะเนาะลางเทื่อก็เบิ่งได้บ่เบิ่งได้แต่ว่าถ้าผู้ละเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเอ้ยก็สิมีแต่บอกว่าขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปเอ้ยค่ะ ก็มีแต่ขอบคุณเพราะว่ามันเพิ่มความรู้สึกภูมิใจค่ะเป็นภาษาญ้อนี่ก็ ภาษาญ้อนั่งออกเว้าออกอัน YouTube นี่ก็เอ้ยแค่นี้เอ้ยก็ปลื้มใจแล้วค่ะ แค่นี้เอ้ยตุ๊กตาก็ปลื้มใจที่ว่า ภาษาท้องถิ่นเนาะค่ะเนาะภาษาบ้านเกิด ได้มีการเผยแพร่เอ้ยก็มาอยู่ยุโรปนี่นานเนาะค่ะหลาย หลายเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วเอ้ยมาอยู่หันมันนานแล้วค่ะอยู่อยู่พี่ก็หลายคนบ้านเฮาซ้ำว่าท่านไปก็ไปไปมาๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนก็ต้องไปคุปีเอ้ยก็ได้แต่ว่ามาช่วงนี้มันมันเป็นโควิดการเจ็บป่วยก็การเดินทางก็บ่ได้เดินทางกันค่ะก็ต้องหยุดไปก็ ปีนี้ก็สิบ่ได้ไปดอกค่ะก็ แต่ว่าก็ปีหน้าก็ต้องเบิ่งก่อนว่าอัน เพิ่นเป็นสิเหลอเนาะว่าอันว่าอันการเดินทางนี่เพิ่นห้ามอยู่บ่เสียน่ะ ก็อันเอ้ยก็ถึงว่าเอ้ยดีใจที่เอ้ยได้ทำคลิปของแล้วก็ขอบคุณพี่ YouTube หลายๆที่ว่า ได้ให้โอกาสเนาะค่ะเนาะโอกาสที่ว่าคนอยู่ไกลบ้าน ได้มีโอกาสคุยกับอันคุยแล้วก็ สื่อสารเว้าความคิดที่ว่าอยู่นำอันความคิดของเอ้ยที่ว่ามันอยู่นำใจนี่เฮาอยากทำก็ได้สามารถทำได้แล้วเพิ่นก็ให้โอกาสแม่นบ่คะ พี่ YouTube ก็ให้โอกาสทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่ว่าอยากทำ YouTube มัน บ่แม่นว่าอัน ทำไม่ได้บ่เด้อค่ะทำได้ทุกคนถ้าอยากจะทำ ทำได้ทุกคนค่ะถ้าเราอยากมีใจใฝ่ฝันอยากทำสำหรับเอ้ยตุ๊กตานี่ดีใจค่ะที่ได้มาทำเอ้ยก็ทำได้ประมาณปีนึงค่ะ ปีนี้ที่เอยทำก็คนก็ยังอันติดตามเอยบ่หลายก็ ก็ค่อยๆไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นอัน คลิปของเอยนี่มันเป็นคลิป คลิปแม่บ้านเนาะค่ะเนาะคลิป กินกาแฟ อันเอ็ดทำความสะอาดบ้านคลิปรีดผ้าคลิปทำสวนเนาะค่ะเนาะของเอยนี่ทำสวนตัดต้นตัดแต่งกิ่งอันต้นไม้อยู่นำสวนนำเฮือนก็เฮือนก็บ่ได้ใหญ่ดอกค่ะเฮือนธรรมดา สวนนาสวนหลังธรรมชาติค่ะแต่ว่าเอยชอบทำ ก็ไม้เนอะเอยก็แต่งเอยก็ เอามาแต่งเป็นโมเดลก็ตัดค่ะก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ อันนี้หางหลังอันนี้มันเป็นหลังบ้านเอยค่ะหลังบ้านเอยแล้วก็ออกไปมัน เอยก็มาแต่งหันแต่งนี้ก็ตามสไตล์เอยยังบอกค่ะเพราะว่าเขาเป็นแม่บ้านแม่นบอกค่ะ ก็ถึงได้ว่าดีใจค่ะถึงว่า คนมาเบิ่งเอยเอยก็มีแต่ดีใจมีแต่ว่าขอบคุณหลายๆที่ว่าติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเอยตุ๊กตาพาฝันเนาะค่ะเนาะก็กินกาแฟดำค่ะกินกาแฟดำแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะไม่บ่เสิร์ตเลยเลยกาแฟอัน เม็ดกาแฟบดกาแฟผงแล้วก็ต้มเครื่องต้มเสียงค่ะแล้วก็ แบบง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเพราะว่าเราเป็นอันแบบสไตล์เอยไปที่ว่าเอ็ดเอ็ดที่ว่าเป็นที่ว่าเอยชีวิตประจำวันของเอยสินะคะ อ่ะอันนี้ก็เว้าหลายเด้อเอยก็ได้เพิ่นเด้อค่ะคำเว้าแล้วก็เพิ่นไปเต็กกัน อันก็ต้องอัน บอกว่าตุ๊กตาต้องหยุดแม่นบ่ อ่ะพาดื่มกาแฟดำแล้วนะจ๊ะเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีเด้อจ้า